หลวงพ่อเงียบเป็นพระผู้มีเมตตาและเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านท่านมีกิจวัตรคือการนั่งภาวนาอยู่เสมอในกุฏิซึ่งตั้งอยู่ใกล้หอระฆังเก่าของวัด ชาวบ้านมักจะมาตีระฆังในช่วงเช้าและเย็นเพื่อส่งสัญญาณการทำวัดและเสียงระฆังที่ดังกังวานนั้นเป็นที่ชื่นใจของทุกคน วันหนึ่งนายจินช่างหล่อระฆังที่มีชื่อเสียงได้เดินทางมาที่วัดและเห็นระฆังเก่าที่หอระฆังมีรอยร้าวเล็กน้อยเขาจึงอาสาหล่อระฆังใบใหม่ที่ใหญ่กว่าสวยกว่าและส่งเสียงได้ไพเราะสมบูรณ์กว่าระฆังใบเก่า เมื่อนายจินหล่อระฆังใหม่เสร็จเขานำมาถวายหลวงพ่อเงียบด้วยความภูมิใจ กราบเรียนหลวงพ่อครับระฆังใบนี้สมบูรณ์แบบที่สุดครับเสียงมันจะกังวานไปไกลและเป็นที่ชื่นใจของชาวบ้านทุกคนอย่างแน่นอนนายจินกล่าว หลวงพ่อเงียบรับระฆังใหม่ไว้แต่ท่านกลับนำไปแขวนไว้ในกุฏิของท่านแล้วยังคงใช้ระฆังเก่าที่มีรอยร้าวสำหรับกิจวัตรของวัดตามเดิม นายจินแปลกใจมาก จึงถามท่านด้วยความเสียดาย หลวงพ่อครับทำไมท่านถึงไม่นำระฆังใบใหม่ไปแขวนที่หอระฆังล่ะครับระฆังใหม่นี้เป็นที่สุดแห่งความสมบูรณ์แบบนะครับ หลวงพ่อเงียบยิ้มอย่างอ่อนโยนท่านชี้ไปที่ระฆังใหม่ที่แขวนนิ่งอยู่ในกุฏิแล้วกล่าวว่า โยมจินเอ๋ยระฆังใหม่นี้สมบูรณ์แบบด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว แต่สิ่งที่อาตมาต้องการสอนไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบภายนอกแต่เป็นความสงบที่แท้จริง เมื่อใดก็ตามที่อาตมามองเห็นระฆังใบใหม่ที่แขวนนิ่งอยู่ตรงหน้าอาตมาจะระลึกได้ว่าเสียงที่ไพเราะที่สุดไม่ใช่เสียงที่เกิดจากการตีระฆังแต่คือความเงียบสงบในใจของอาตมาเอง ถ้าอาตมานำระฆังใบนี้ไปแขวนไว้ที่หอระฆังแล้วเฝ้าคาดหวังว่ามันจะส่งเสียงที่ไพเราะสมบูรณ์แบบตามที่โยมปรารถนาอาตมาก็จะติดยึดอยู่กับเสียงนั้นและจิตใจก็จะสั่นคลอนไปกับเสียงที่เกิดขึ้นและดับไป การเก็บระฆังใบใหม่ไว้ในกุฏิที่เงียบสงบ จึงเป็นการเตือนใจอาตมาว่าคุณค่าของระฆังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การดังแต่คือการเตือนให้ใจระลึกถึงความเงียบต่างหาก นายจินถึงกับนิ่งอึ้งท่านเข้าใจว่าความสมบูรณ์แบบที่ท่านค้นหานั้นอยู่ที่ความสงบในใจไม่ใช่ที่เสียงก้องกังวานของระฆังท่านได้เรียนรู้ว่าการปล่อยวางความคาดหวังคือการสร้างความเงียบสงบที่ยั่งยืนที่สุด